ค่ะวันนี้ทางศาลว่ายังไงบ้างคะในเรื่องคำสั่งประกัน
ก็ศาลยกคำร้องนะคะไม่เพิกถอนประกัน
ศาลให้เหตุผลว่าไงบ้างคะ
ก็สิ่งที่ เรียกว่าอะไรนะผู้ร้องร้องมาเนี่ยมี2ข้อก็คือข้อแรกก็คือว่าหลังจากที่ คุณชัยธวัฒน์เนี่ยหลุดจากการเป็นสสนะคะก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องหลักประกันแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการไปเปลี่ยนเป็นหลักประกันเป็นเงินสดแล้วนะคะตามที่เรียกว่า จำนวนเท่าที่ศาลแจ้งเอาไว้ตอนแรกอะค่ะแล้วก็ข้อ2ก็คือเขาให้เหตุผลว่า มีการละเมิด เรียกว่าอะไรนะข้อกำหนดของศาลนะคะโดยเอาโพสต์ใน Facebook เนี่ยมาเป็นข้อยืนยันก็คือมีโพสต์หนึ่งที่ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งคำถามนะคะว่าทำไมสื่อมวลชนถึงเซ็นเซอร์คำว่าซุ้มนะคะแล้วก็ไปใช้เป็นคำว่าป้ายขนาดใหญ่แทนกับอีกโพสต์หนึ่งเนี่ยก็คือบอกว่าเราเนี่ยมีการด้อยค่านะคะกองทัพโดยโพสต์ว่า เป็นการด้อยค่าพลทหารว่าไปซักกางเกงในให้เมียนายเรื่องเกี่ยวกับรณรงค์การยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรประมาณนี้ค่ะว่าการที่บอกว่าพลทหารไปซักกางเกงในให้เมียนายเนี่ยเป็นการด้อยค่ากองทัพแล้วก็ เรียกว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยดังนั้นการด้อยค่าพลทหารเป็นการด้อยค่ากองทัพก็คือกระทบกระเทือนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ก็เป็นเรียกว่าได้เป็นแกดเชื่อมโยงนะคะพอสมควรว่ามันโอ้โหคือคุณหาเหตุผลไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงนะคะแล้วศาลก็เลย พิพากษาว่าเรื่องหลักทรัพย์เนี่ยก็มีการไปเปลี่ยนหลักทรัพย์แล้วเรียบร้อยส่วนเรื่องที่ร้องว่ามีการทำผิดข้อกำหนดของศาลเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นทั่วไปค่ะก็เลยยกฟ้องค่ะ
เปลี่ยนหลักทรัพย์นี่เพิ่มขึ้นหรือว่ายังไง
ก็ ไอเข้าใจไอจำนวนหลักทรัพย์ไม่ได้นะน่าจะมันประมาณ 500,000 เนาะก็ไปเปลี่ยนจากตำแหน่งเป็นเงินสดทั้งหมดเลยค่ะ เท่านั้นเอง
หลังจากนี้เราจะระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือว่าด้วยปากเปล่ามากน้อยแค่ไหน
ก็ศาลไม่ได้เพิ่มข้อกำหนดนะคะวันนี้ดังนั้นไอคิดว่าในฐานะ ผู้แทนราษฎรนะคะที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยไอก็ไม่ควรที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองเพราะว่าไอมีหน้าที่พูดเพื่อคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็หลายๆเรื่องที่เราได้วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยแต่มันเป็นผลประโยชน์สาธารณะแล้วทุกอย่างที่เราพูดไปเนี่ยคือคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดมันก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคน สิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์มันคือการพูดถึงเรื่องการใช้งบประมาณใช้ภาษีให้มันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ดังนั้นเนี่ย คิดว่า คือถ้าเป็นวิญญูชนประชาชนทั่วไปนะคะที่รักในสิทธิเสรีภาพนะคะแล้วก็รักในความถูกต้องก็น่าจะเข้าใจว่าสิ่งที่ไอซ์พยายามสื่อสารมาตลอดเนี่ยมันเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วก็เพื่อประโยชน์ของส่วนใหญ่ของคนในประเทศค่ะ
แสดงว่าข้อความที่เราโพสต์ไปคือยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่เข้าเงื่อนไข ที่ทำให้การเพิกถอนประกันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งศาลก็ยืนยันแล้วว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นทั่วๆไป ตามคำพิพากษาของศาล
เห็นว่าทางฝ่ายผู้ร้องจะไปปปชต่อนี่มีความกังวลไหม
คือพูดจริงๆนะคะมันเป็นเรื่องไร้สาระ คือ แล้วมันก็ กระทบกับเวลาในการทำงานที่เราจะต้องเสียเวลานะ มาในคดีที่ มันไม่เป็นสาระไม่เป็นความอะไรเลยอะนะคะแล้วตัวเองเนี่ยคือในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรนะการที่ต้องมาเสียเวลา นะคะบางทีคือต้อง ออกจากประชุมมาหรือว่าจะต้องเลื่อนการประชุมหรือว่า มาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเวลาในการทำงาน มาทำคดีเหล่านี้คือไอคิดว่ามัน คือคุณทำทำไมอ่ะเดี๋ยวคำสั่งศาลอุทธรณ์อ่ะมันก็ออกอยู่แล้วคือมันออกแน่เหมือนแบบ5นิ้วบนฝ่ามืออยู่แล้วคือ คุณก็ให้เราทำงานให้เต็มที่ไปก่อนเพราะว่าแน่นอนว่า มันก็แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งอยู่แล้วใครๆก็รู้ว่าเนาะถ้าอยู่พรรคนี้เนี่ยมันชัวร์อยู่แล้วคุณจะแบบ ทำไปเพื่ออะไรอ่ะมันเสียเวลาของตัวเรามันเสียเวลาของทั้งสังคมนี้แล้วแทนที่แบบ พื้นที่สื่อก็จะแบบว่าไปให้ข่าวที่แบบมันอาจจะสำคัญมากกว่านี้เนาะแค่เรื่องแบบว่า